ว่าไป แกใครมันจะไปบ้าลุกขึ้นมาทำครัวซองตอนตีสอง แต่เรานี่แหละคนหนึ่ง ตีสองรู้สึกว่าอยากกิน เอ้าร้านก็ปิด ลุกขึ้นไปหาดูยีสต์ในตู้เย็น ตกลงเสียจ้ะ ดีที่เพิ่งซื้อห่อใหม่มา เอาทดสอบยีสต์กันหน่อยว่าน้องตุยหรือยัง ใส่ไปเลยนม แล้วดูนะว่าน้องจะยังไปต่อได้หรือเปล่า หิวมันก็หิว ใจก็อยากกิน รอบนี้ถ้าน้องตุยนี่คืออดแล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่ง ระหว่างเนี้ย ระหว่างรอยีสต์ขึ้นนะ พี่ก็จะไปเอาแป้งมาก่อน ดีที่แป้งขนมปังเหลืออยู่ แป้งขนมปังเหลืออยู่ เนยมีอยู่ น้ำตาลมีติดบ้านอยู่แล้ว โอเค ไปต่อได้ค่ะ พี่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ เอาคนคนคนหน่อย แอบลุ้นนะว่ามันจะได้กินหรือเปล่าอ่ะ คือแล้วคือไม่เคยทำด้วยนะ แล้วคือช่วงค่ำอ่ะ ก่อนจะเข้านอน ก็คือแบบ เฮ้ย เห็นเขาทำครัวซองอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ มันจะทำยากหรือเปล่าวะ ไปเจอคลิปหนึ่งของแม่นายสะใภ้ตุรกี สูตรเขาใช้มือทำ เฮ้ย เรามันก็เลือดนักสู้เว้ย เรามันน่าจะทำได้ ลองทำดูก่อน อันเก่าทิ้งไปเลยใช้ไม่ได้แล้ว แกได้ว่ะ เฮ้ย น้องยังไม่ตุย โชคดีที่ซื้อมาติดบ้านไว้ ผสมแป้งทุกอย่างตามคลิปของเขาเลย ได้มาเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ขั้นตอนการทำมันก็ไม่ต่างจากการทำขนมปังมากนะทุกคน แล้วหลังจากนี้พี่ก็จะมาพันพันพันขึ้นรูปเป็นครัวซอง ก็คือแกะแบบจากในคลิปเลย ครั้งแรกอะ เฮ้ยแกว่าไม่ได้ ทรงมันมาอยู่นะ มันได้นะ แล้วครัวซองชุดนี้ก็คือใช้แป้งขนมปังเป็นนิดหน่อย แล้วก็ยีสต์ไปนิดนึง เกลือนิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย ก็คือว่าตามสูตรที่เขาให้มานั่นแหละ <laughs> เอาตามแบบนั้นเลย เนี่ย เอ้ย ทรงมันได้ ก็คือเราก็เคยพอทำขนมปังมาก่อนนะ มันก็น่าจะไปต่อได้แหละ พับพับเพื่อความสวยงามนิดนึงอะนะ เอ้ย เห็นไหม ได้อยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด 12 ตัว ในราคาไม่ถึง 100 บาท ใครจะคิดว่าใครมันจะบ้าลุกขึ้นมาทำขนมปังตอนตีสอง แล้ว